หลังจากที่ย้ายมาใหม่อันกระถางใหม่นะคะ มันก็บานแล้ว เห็นบ่คะบานแล้วนะคะ มีสองดอกออกดอกไปแล้วสองดอก บัวตูมบัวบาน สวยไหม ข้างบนเห็นภูเขานำข้างล่างก็เห็นดอกบัว สวยมาก สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่น้องสุขุสุคนมื้อนี้ นุชสิพามาขยายพันธุ์บัวง่ายๆ ตามมาเบิ่งได้เลยค่ะ มาเบิ่งวัสดุที่ต้องเตรียมนะคะ กับบ่มีอีหยังหลายนะคะ แล้วก็มี กระถางที่เป็นรูเป็นหูนะคะ กระถางที่เป็นหูแล้วก็ กระถางที่บ่มีหูน้ำเอาไว้ใส่น้ำนะคะ แล้วก็มีเสียมน้อยๆนะคะ แล้วก็มีดคัตเตอร์เรือดินใหม่เอาไว้เติม แล้วก็ มีน้ำนะคะ แค่นี้แหละค่ะบ่ได้มีอีหยังหลาย บัวของเฮามีสองกระถางนะคะ เฮาก็จะมาขยายถังสีดำก่อน ได้มาแล้วนะคะ ต้นเล็กๆนะคะ เดี๋ยวจะเอามาล่างเบิ่งนะคะ เราก็หากระถางที่มีรูนะคะ แล้วก็ตักใส่นะคะ ดินโคลนนะคะ เราก็เอามาปลูก ใส่นี่เลย เลี้ยงไว้ก่อนนะคะ เอาขี้ต้มมาใส่ เลี้ยงเขาให้ติดก่อน แล้ว เอาน้ำใส่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เอามาใส่ไว้ในนี่เลยนี่ แช่ไว้ในนี่เลยนะคะ เพาะเขาไว้ในนี่ก่อน กระถางต่อไปก็เฮ็ดคือกันนี่แหละจ้า นี่คือบัวกระถางสีชมพูนะคะ ที่ เขาออกดอกไปหลายรุ่นแล้วนะคะ นี่เขาสิตัดใบเหลืองๆออกนะคะ เอาใบดึงใบเหลืองๆออกเลย มาเบิ่งอันนี้สังเกตมีใบใหม่ขึ้นมากับเป็น มีไหลของเขานะคะ ต้นน้อยๆเนี่ยค่ะนะคะ เขาก็จะย้ายออกมา หลายต้นนะคะ 1 2 3 4นี่เขาก็เอาอันนี้มาตรงเอาเลยนะคะ ต้นนี้หากเขาใหญ่เลยนะคะอู้นี่ค่ะ จะเติมดินใหม่ไปใส่จักหน่อย เฮาก็ออกมาแล้วนะคะเฮาออกมาแล้ว เฮาสิเติมดิน เข้าไปในนี่ก็ได้นะคะดินใหม่ นิดนึงนะคะแล้วก็เอานี่ใส่ แบบนี้ค่ะแบบนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ กระถางนี่กระถางยาวนี่มันบ่มีน้ำรั่วนะคะบ่มีหูนะคะอันนี้กระถางมีหูเนี่ยหากเขาก็จะออกมาทางนี้นะ กินน้ำนะคะเขาก็เอาใส่ในนี่เนาะตรงนี้เขาก็เอาน้ำใส่ ตอนนี้เลี้ยงเขาอยู่ไว้ในนี่ก่อนให้เขาติดก่อนนะคะแล้วก็จะค่อยๆเอาไปปลูก ข้างหน้าเขาก็ถมไปจักหน่อย เอาดินถมมาให้มันอันนี้จักหน่อยนะคะดินใหม่นี่แหละถม แค่นี้ค่ะแล้วก็ บ่ต้องเอาใบไว้หลายเอาไว้ใบแก่ๆออก เอาไว้เหลือประมาณนี้ก็พอนะคะเดี๋ยวมันก็จะปรุงขึ้นมาอีก แค่นี้ละค่ะ นี่ค่ะอันนี้ได้2ต้นนะคะเขาก็จะปล่อยไว้เขาติดก่อนนะคะ ปล่อยไว้จังซี่ก่อน ส่วนต้นแม่ของเขานะคะแล้วก็เอาดินใหม่เติมใส่ เติมน้ำแค่นี้ละค่ะ ถ้าผู้ใดมีปุ๋ย เติมปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ที่ อันนั้นแหละจะดีที่สุดดีกว่าปุ๋ยเคมีนะคะอันนี้แบบปลูกแบบธรรมชาติเลยค่ะ บ่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยนะคะใส่ข้างเดียวปุ๋ย คีมอนนะคะปุ๋ยแบบปุ๋ยอินทรีย์ เติมดินเติมน้ำให้เขา คือเก่านะคะ นี่ก็โอเคมาเบิ่งบัวที่ ข้างที่แล้วที่ขยายไปนะคะ39 วันเด้อจ้ะนี่ ได้4ต้นนี่เขาเห็นบ่คะ
อันนี้ของขยายมาจากถังสีดำนะคะ
เขาติดแล้วนะคะอันนี้เห็นบ่คะหากเขาก็จะ แทงออกมานะคะข้างนอกถ้ามันเป็นรู ถ้ามันมีรูมันก็จะ แทงออกมา พร้อมที่จะไปปลูกได้เลยนะคะถ้า จะทำขายก็แบบนี้ก็ขายได้เป็นกระถางแบบนี้น้อยๆนะคะ ทำขายก็ได้นะคะทำไว้ปลูกไว้ชมก็ได้
กำลังพอดีงาม ออกดอกพร้อมกันเลยนะคะสองนะคะ ออกดอกไล่ๆกันออกเลยค่ะสองค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่กดไลค์กด Subscribe กดให้กำลังใจ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ